บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักเป้ารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองหมายปองเอาไว้ ในใจ เฝ้าลอยสบตายังเขาผ่านมาผ่านไปเฝ้านั้นจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจางแห อยากควงแขนยาง สิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องจังแม่นลอใส่น้อหักเริ่มคิดแด อยากเว่าออกไป เผยใจว่าต้องแหงแต่ที่พี่ตรงตำแหน่งหูคอว่าบอกเลย ยานเด้ ยานตีว่าเอื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา อยากเจอเขาก็เปรียบเปยถึงขั้นหน้านม ผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องมองแล้วเย้ยว่าเธอบ่อยู่สมทอ ก็ใจมันหัก สิหักใจจังได้ได้ถึงน้องสิมองจังได้แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ คันแม่นสายเน้นแต่ก็ให้โซ่เขาข้างสาวเธอได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ แต่งเครื่องอีกวะนี่ หามาสักวันหามาสักวันจะมาแบ่งกัน เห็นกำลังแลกแบ่งเศร้าหามาไอ้หามา ยานเด้ ยานตีว่าเอื้อยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าเขา อยากเจอเขาเว่าเปรียบเปยถึงขั้นนางนม ผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องมันมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าขอบคุณค่ะ ก็ใจมันหัก สิหักใจจังใดได้ถึงน้องสิมองจังได้แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ คันแม่นสายแน่นแต่เขา ให้โซ่ก็ข้างสาวโทได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ ห้าคนค่ะหกคนหกคน สาม เดี๋ยวตกลงกัน ตกลงกันสักก่อน ตกลงกันซะก่อนว่าจังไหนก่อนค่ะ มีอยู่นี่
เอาเด้อละผู้นี้เราพ้องเอาเด้อละผู้นี้เราแม่เอาหยังเอาบอกขลุกภายนอกขึ้นมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องมีแฟนแล้วไปเอาซ้ำนี่แหละบ่ท่านได้เงินอยู่
ผู้ละเศร้ามันบอกค่ะขอบพระคุณค่ะ โอ้ยเอาใบเดียวเอาใบเดียวว่าเอาเบิร์ดค่ะ เอาเจ้าแมนดีหลาย
ไอ้มือมิกครับอาจารย์นักดนตรีบ่ท่านได้ครับอีกสองใบอีกสองใบว่าสันเพิ่นสิปิดมิกไข
เดี๋ยว
บ่ได้ร้องเด้เฮา
ตอนนี้มันบ่ทันได้สุกทาแบ่งมันสุกอยู่แบ่งสีแดงๆว่าหันแม่
นี่แบงสุก
แบ่งสุกๆว่าหันแม่ไปใส่
บาดนี้อาจารย์นักดนตรีบาดนี้อาจารย์นักดนตรีครับเราสิบ่เล่นดนตรีให้เจ้าเล่นไอ้ฟ้อนได้บาดนี้
ไอ้เอ้ยเจ้าเป็นเจ้าผ้าน้องมาหาเงินครับ
สดๆครับพี่น้องครับโอ้ยทีมงานเจ้าภาพของเรามาทำแม่มาเอาทำแม่บ่เอาน้ำหมูบ่มาหาเงินได้มื้อนี้บ่ได้มาหาคอนได้มื้อนี้ นั่นมันหมานนะเป็นบ่ ฮือ ได้บ่เนาะมือนี้ สดๆครับพี่น้องครับ ครับสักครู่ครับคุณพ่อครับเดี๋ยวผมจัดให้เปิดสุขเพลงถ้าเพลงไหนร้องได้ก็สิร้องถ้าเพลงไหนร้องบ่ได้ ก็สิดีเดียลึบเป็นมา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าลูกถ้าเอาแบ่งมันสุกซะก่อน ถือกายหนากายหลังถือหล่อสาวหมอลำอยู่นี่ป้าป๋ากระได ค่ะ ค่ะ สิเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงแล้ว
ยกมือขึ้นมา
เอาอะไรอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป
โอ้ บ่แม่นบ่
เอาเงินซะก่อนจังไป อีกเพลงเดียวผู้ละร้อยสองคน
คุณพ่อ ค่าโตเพิ่นแพงเด้มื้อนี้จ้างมานั่นน่ะสิพาเราไปซักเขาตาห้องน้ำไปอยู่บ่ไอ้ ไปอยู่บ่
จะพาพี่สาวเพิ่นไป
โอ้
โอเคค่ะ ไอ้เดี๋ยวเอาเงินซะก่อนเด้อป้าป๋าเราว่าร้องผู้ละเพลงผู้ละร้อยนี่สองคนผู้ละร้อยซะก่อน
เออเอา
เอาสองเพลงก่อนแล้วจังสิลงไปเศร้ามีแห้งได้เด้อ
บ่เป็นหยังไอ้ถ้าเอาเพลงละพัน
โอ้
สดสวดพี่นุชกันแล้วกันครับเพลงละพันกับหมอลำผู้หญิงกับอาจารย์มือคีย์บอร์ดกับมือมิกสุดหล่อของเฮาบ่าวท็อปฟ้าวกินครับมือมิกสุดหล่อจากยโสธร
สุดยอดไปเลย
โอ้ย ไอ้ป้วนเปี้ยนดีครับไอ้มือมิกกระไดแห้งเป็นข้าวอยู่กะ
ขอบพระคุณหลายๆกันละกันค่ะอ้าวผู้ละเพลงซะก่อนอีหลาเฮาก่อนสีลงเศร้ามีเฮียมีแห้ง อ่ะเดี๋ยวให้น้องสลาก่อนกันละกันค่ะ หลงมนต์คนสีซอบอกเกินค่ะ อาจารย์นักดนตรีค่ะ จัดให้ป้าป๋ากันแล้วกันค่ะ มาเด้อมาเด้อทีมงานเจ้าภาพลุกขึ้นฟ้อนเด้อบาทนี้ เชิญเชิญ เฮ้อ
ดีละดีอ่อนอ่อมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนเสียงซอหวานใจจักแฟนผู้ใดเป็นสีส่งตามลม อยากเน่ละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาได้อยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอสีโซฝากลม แววแต่เสียงไอสีโซฝากลม อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนขนาดก็หลงมนต์ได้พี่คนขนาดก็หลงมนต์ได้พี่ก็ในงานมือนี้คือซออายสงว่าเพิ่นก็มาโดนนางอย่างนั้นอย่างมาเป็นคือหลงบ่วงนำแดงเจ้าสาวในบ้านก็คือกันน้อพี่สาวในบ้านก็คือกันน้อพี่ส่งผู้ส่งปีก็ซออายบ่ดังจึงหักตั้งใจเปลี่ยนให้หัดอยากมาเป็นอันกินบ่วงนำซออายหมุนมัดใจละอ่อนนี่อ่อนเป็นตาอ่อนซ้อนละอ่อนนี่อ่อนนี่ จับสายลายหาวแท้พี่ จับสายลายหาวแท้พี่จักแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนอ่อละสีโซ่กล่อมนอน
เชิญเชิญ
เสียงโซอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงโซอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบาทธรรมเนียมอายบ่สีเป้าแม่พี่สีส่งตามลมเป้าแม่พี่สีส่งตามลมส่งหัวใจก็รอดส่งซอนแสงสี ส่งโซ นอเสียง เธอ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ จากตอนยาวต่อกันแล้วกันค่ะหนึ่งผลงานเพลง คนบาปที่ฮักอายค่ะ พิเศษป้าป๋าเสือขาวเด้อ จากตอนแรกกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าป๋าด้วยนะคะ เชิญเชิญ เฮ้ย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  ก็สร้างมันแล้วไปแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจไม่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังไหน แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแห้งบ่ได้แสดงมันให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องก็หักเบิดใจ เฮ้ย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  เป็นละไปได้ให้บ่าวเมียมาสาเด้อคนนี้เป็นไปได้ให้บ่าวเมียมาสาเด้อคนนี้ให้ใจดีถือใจอีดอกคนบอกท่าพี่ชายท่านแม่นอายละเลือกอยู่กับน้องแยกเห็นหยังอันนี้ความหักไอพี่ชายเต็มร้อยบ่ได้ดอยได้ดอยกว่าเข้าดอกพี่ของดีดอกที่ย่อยพี่ชาย ย้อนหักไอ้ไหลบาปตายก็สร้างเท่านา ไปแย่งเขามาเวรกรรมอย่าตามสาดนี้ขอใส่ศาสนาแค่ขาแนวคนบ่ดีส่วนว่าชาตินี้ขอมีสุขได้ของใจไอ้ ให้บ้านโมเสบ้านคอยสิเม็ดเจ้าแม่ โนสนน้องแค่ปากแปะอย่ามาเว่าเพื่อนได้มีความสุขทั้งไอ้ทั้งวันละเยือนมันก็สมเบินชีวิตของน้องและนะว่าจังใดว่าจังใด ป่าวะ ภาษาป่าเมียของไอ้ ภาษาป่าเมียของไอ้ทั้งหัวใจน้องสิเป็นคนเมืองยาแม่ของผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้บ่ดีแท้บ่วิชัยที่ว่าใจว่าฉันเป็นคนว่าคนสมทราบปากกระเตอฉันเนาะอันเขาบอกมาฟังใกล้ๆเราก็มีหัวใจเอวได้อาย น้องนี่มักหลาย หัวเช้า มาเนี่ย เอาเป็นตาได้ไงพ่อแบ่งร้อย ว่าเรียนสิได้เปลี่ยนผู้แง่ซะบ่ เออ ขอบคุณค่ะ ขยับมานะจ๊ะสาวๆ สดๆให้แอวเจ้าของแน่ค่ะ เอายืนอยู่สองคนคือได้ผู้เดียวเนาะบัน ผู้น้อยๆพันได้ผู้ใหญ่ๆพันบ่ได้ แบ่งครึ่งบ่แบ่งครึ่งบ่เฮา แบ่งครึ่งอีกแล้วบ่ อ่ะหมอบไม่ต้องให้น้องไอกันละกันค่ะ
ขอบคุณพี่สาวสดสวยนะคะ ขอบคุณน้องสาวด้วย